They've most listened to this year. How is this news? Sawasdee ka, everyone. Today 2563. Hi, everyone. Today is Sunday, 6th December 2020. We are going to Thai temple in Bimbudan, Gujapati. ไกด์แชมเป่ย์เนมพุทธปฏิบิษฐ์อิสสปิ๊กไทยอิสพุทธปฏิบค่ะอยู่ที่บิมบ,บนด้านลอนดอนนะคะแต่นึงเช้าจะออกจากบ้านสายไม่รู้จะทันเพลงหรือเปล่านะคะวันนี้ดิฉันก็หุงข้าวหอมมะลินะคะแล้วก็ผัดซีฟูด้ด เบี้ยวหวานผัดไก่ขิงแล้วก็ตําแตงนะคะก็มีดอกไม้ก็จะมีดอกกุหลาบแล้วก็วันนี้ก็ซื้อของสังกฐานไปทำบุญนะคะก็จะมีอยาแก้ไขมีน้ำแล้วก็มีอ่า คุกกี้เดี๋ยวขอคิดก่อนนะคะีผักค่ะมะนาวแตงมะเขือเทศนะคะ ทำสังฆทานนะคะไปทําบุญวันเกิดจอนนะคะจอนเบิร์ดเดย์ออนโฟร์ ember w ัดว i โ o ้อิน t ูไทเ e มโพ่เอร์เทฟูชัวมังชูดังอินไทเทมโพ่ในบิรมบูดันรอนดอนค่ะ กำลังเดินทางค่ะชีวิตเรามีใจจะสั้นลงนะคะก็รีบทำความดีทำบุญกุศลนะคะแล้วก็โควิดไวรัสก็ยังไม่ได้หายไปนะคะฉะนั้นแล้วก็มีโอกาสได้ทำบุญเราก็ทำไป กำลังที่เรามีนะคะค่ะแล้วก็วันนี้ก็จะไปถวายเงินร้อยปอนที่ได้บนหลวงพ่อดำอาพ่อพิคเนตพ่อศิวะแม่มาเทวีแม่สรวดีพ่อนาลายพระพุทธพระแก่พริศาีนารอดจะแม่กวนอิมเสด็จพ่อรหา้าเสด็จเจีบยกรมรรนชุนคอนอ สมเด็จย่าในาในราชการเจ้าปีนี้ราชการที่8ราชการที่9นะคะแล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หวัวราชการที่8ราชการที่เแล้วก็หลวงพ่อจารานหลวงปู่เหลียวแล้วก็อ,องพ์พญานาทุกๆตระกูลนะคะที่แล้วก็หลวงพ่อดำนะคะ ที่ขอให้ช่วยจอนให้ได้งานที่ Queen m ร r y ฮอสพิท a ลนะคะินลอนดอนนะคะทำงานตำแหน่งแครเลอร์นะคะเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาดิฉันก็จุดชูขอให้ท่านช่วยแล้วก็ได้บ่นไว้ว่าถ้าจอนได้งานนี้ที่โรงพยาบาลนี้นะคะดิฉันและจอนก็จะมาถวายไข่ต้ม99ฟอง แล้วก็ผักผลไม้ข้าวน้ำนะคะซึ่งเมื่อปีที่แล้วก็ได้แก้บนไปแล้วนะคะแต่ด้วยความที่ว่ายังไม่พร้อมเรื่องกำลังทรัพย์ด้วยเหตุผลต่างๆนานาน,าน,นะคะดิฉันก็ได้ขอท่านไว้ว่าจะขอมาทำบุญแก้บน นะคะที่ได้ขอไว้นในชยย่วงเดือนวันเกิดของจอหนนะคะวันนี้ก็ได้โอกาสดีนะคะที่จะได้ไปทำแต่เมื่อวานดิฉันก็เศร้าใจมากค่ะเพราะว่าดิฉันโดนยกเลิกงานมากมายนะคะก็มีความเศร้าใจนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไปพิษโควิดนะคะทุกคนก็โดนหมดนะคะ ก็เมื่อวานก็พักเศร้าใจวันหนึ่งเราก็สู้ต่อนะคะก็มองคนอื่นที่เขาแยก่กว่าเรานะคะธุรกิจลายธุรกิจนะคะก็ก็ ลมนะคะและเป็นหนี้สินเยอะคนตกงานเยอะไม่มีจะกินก็เยอะขอทานก็เยอะนะคะนี่ก็ให้กำลังใจตัวเองว่าสู้ๆกันไปนะคะก็ค่อยมองหางานใหม่กันต่อไปแล้วก็คอยรุนว่าวันที่11นี้าทางโรง,งพยาบาลเนี่ยเขาจะให้จอนกลับไปทำงาน หลังกเกษียณไหมเนื่องจากว่าจอรนป่วยเป็นอ่มามะเร็งตํามลูกหมากแล้วก็เป็นโรคปอดโรคปอดอ,อุดตันเรื้อรังนะคะแล้วก็แกมาเป็นข้อเข่าเสื่อมอีกซึ่งที่ฉันคิดว่า น่าจะมาจากน้ำหนักแกเพิ่มขึ้นมาเยอะมากจากปีที่แล้วนะคะปีที่แล้วนี่ใส่ไซส์ L ปีนี้ใส่ไซส์ 2XL บางสักบางบางเสื้อผ้าก็ต้อง t l นะคะ บางยี่ห้อค่ะก็น้ำหนักขึ้นมาเยอะเลยเพราะว่าเกี่ยวกับมะเร็งนะคะที่ไปให้รังสีแล้วก็ทานยาแล้วก็ฉีดยานะคะแต่ไม่แก่แต่ก็ทานไม่เยอะนะคะก็มีดื่มเบียร์ค่ะแล้วก็ดื่มไม่ก็พอประมาณนะคะไม่ได้ว่าเยอะมากนะคะแต่ว่ามันมันเอฟเฟกต์มาจากมีผลมาจากการให้ยาหรือทานยาของ การรักษามะเร็งอมูกหมากนะคะโอ้รถติดมากเลยค่ะขอให้ทานนะคะขอให้ท่านขอให้ทันนะคะในรถชั้นก็จะมีพวงมาลัยที่ว่าบูชามาจากวัดฮินโดที่ลอนดอนนะคะอันนี้นำมาจากเมืองไทยนะคะวันง่ายวหว้โคูเสียนพ่อพิฆเนนะคะสีแดงแล้วก็อันนี้จะเป็นเหรียญจตุคามรามเทศนะคะด้านหน้านี่ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ Depending on the outcome, it's still possible thua. for Monday's ka. match to be moved to Tuesday, but the last game on Ján Wednesday, that all depends on the state the no. environment can be guaranteed. Khoen a serious issue is the question of quarantine, which so are these khoen two positive jai, tests ka. confirmed, in the due to return on a charter flight on Nhi, Thursday, but, but there contact between these two members of the touring party and the rest, even their return home could be fraught with a difficult